สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่ไอติม Channel นะคะ วันนี้พามาดูเจ้าม้าขาวทำอะไรนะคะ ทุกคนดูเจ้าม้าขาวนะคะ อยากได้เจ็ดสีเหมือนเจ้าโรบอคอปนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ ให้พี่นกทำให้นะคะ ตอนนี้กำลังถอดรื้อสายไฟอยู่เนาะ ก็ช่วงนี้ช่างว่างนะคะ ทุกคนก็อ่าไถนาก็ไถเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนหว่านก็เหลือแต่หว่านข้าวเนาะแต่ว่าฝนตกมันก็ยังหว่านไม่ได้นะคะ ก็ ต้องรอนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูไฟเจ็ดสีของ บ่าวนนท์กันนะคะ ก็ให้ถามน้องเนาะน้องบอกว่าอยากได้ไฟเจ็ดสีเหมือนเจ้าโรโบคอปนะคะ ทุกคนก็ อาจจะพาไปดูไฟเจ็ดสีกันนะคะ ก็ช่างนกน่าจะตัดต่อไฟให้เสร็จแล้วแหละก็เหลือแต่ใส่ใส่ราวไฟข้างล่างแล้วตอนนี้ก็ทำการสว่านเจาะน่าจะประมาณเจาะสายไฟนะคะ ทุกคนใส่สายไฟเนาะ นี่นะคะ สายไฟเจ็ดสีของเรานะคะ ก็หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะอันนี้น่าจะต่อใส่เสร็จแล้ว เหลือแต่เอาใส่รถเนาะ ก็ช่วงนี้ช่างว่างนะคะ ทุกคน มีอะไรทำก็ทำก็ก็เก๊กไปก่อนนะคะ <laughs> ก็ว่างจ้า อันนี้น่าจะเป็นเจ็ดสีแล้วนะ อันนี้ทำอะไรกัน
เสียงถอย
เสียงถอยอ๋อดื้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 อนะ
นั่นเลย ใส่ลำโพงให้มันดัง สงสัยแกว่างแกไม่มีอะไรทำ
เกี่ยวบอกว่าว่าง
ฮะ
เกี่ยวบอกว่าว่าง <laughs> ไอไฟที่วัดอยู่เป็นสีเป็นเจ็ดสีแล้วใช่ไหม
ไฟอันไหน
ไอสีขาวๆอ่ะ
อ๋อใช่ครับมันเป็นหลอด อาร์ จี บี เจ็ดสี
อ๋อ ช่วงนี้ว่างนะคะเนื่องจากหว่านข้าวไม่ได้นะทุกคนต้องรอให้น้ำมันแห้งก่อน
รอ ให้น้ำมันแบบ ให้มันแบบอันนี้ก็รอให้ให้มัน
ให้มัน
ชุ่มๆให้มันไม่เป็นโคลนใช่ไหม
ให้ดินมันใช่นั่นแหละ นั่นแหละให้น้ำให้ดินมันดูดน้ำ ให้สองสามวันนะคะ ไม่งั้นหว่านแบบนี้ไปก็จมนะคะ
เสร็จพอดี
อันนี้เสียงถอย ใส่ลำโพงให้มันดังนะมันได้ยินเสียงจากตรงไหนวะ เสียงมันมาจากตรงไหนวะมาจากไอ้นั่นบ่ ดูสายไฟ เจ้ามาขาวนะคะหม้อก๋วยเตี๋ยวมาดูหม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อก๋วยเตี๋ยวดินอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะทุกคน ไม่มีการแคะดินออกแต่อย่างใดนะคะ <laughs> วันนี้น้องก็เพิ่งอยู่บ้านค่ะปกติก็จะไปขนช่วยพ่อขนวัวขนควายนะคะทุกคนก็ หรือไม่ก็ไปนานะคะ เสียงญี่ปุ่น เสียงมันมาจากอันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่จุดไม่ติดนะพี่
เปิดไอ้นั้นมันยัง
มันโดนน้ำ
อ๋อมาดูน้ำ ดูผู้บ่าวของเรานะเดินหาไฟแช็กนะคะทุกคนเนื่องจากไฟแช็กอันที่แล้วมันไม่ติดนะคะขอเดี๋ยวเราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเราจะมาทำเป็นคลิปสั้นๆให้พี่ เอฟ ซี ดูอีกแล้วนะคะทุกคนก็คลิปนี้ก็ช่วงนี้ก็เรามีแต่คลิปสั้นๆนะคะทุกคนก็ ยังไงก็ให้ลืมช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ดูช่องใหญ่เสร็จแล้วก็มาดูช่องเล็กได้เด้อทุกคน ก็อย่าลืมงั้นก็ ฝาก พี่ๆกดติดตามแล้วก็อย่าข้ามโฆษณานั้นนะคะทุกคนนันก็จะพยายามทำคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคนถึงจะไม่มีคนดูก็ช่างค่ะแต่นั้นก็จะลงนั้นทุกคนเนาะเพื่อเขามาอัปเดตนะคะส่งคู่รักของเรานะคะว่าวันวันหนึ่งทำอะไรบ้างเนาะบางที ช่องใหญ่เขาก็จะถ่ายลงนะคะบางทีช่องเล็กก็จะถ่ายลงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนก็นะก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ